สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FIFA 24 ครับสำหรับอันนี้ก็เป็น Manager Mode ใน part ที่ 6 แล้ว และสำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็คือเราขายกองหลังไปครับนั่นก็คือเว็บสเตอร์นั่นเอง และสำหรับตอนนี้ครับเราจะต้องมาหากองหลังที่มาทดแทนนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมลองไปซื้อโอตาเมนดี้แล้วทีนี้มันไม่ขายนะครับทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือคนนี้ครับลามอสเพราะว่าเซ็นสัญญาได้ฟรีเลยสำหรับลามอสนะครับก็จะเป็นค่าตัวฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายค่าตัวเราจ่ายแค่ค่าเหนื่อยเท่านั้นเองครับและตอนนี้เดี๋ยวเรามาตกลงค่าเหนื่อยกันก่อนสำหรับตำแหน่งผู้เล่นนะครับให้เป็น important นะครับเป็นบุคคลสำคัญแล้วก็เซ็นสัญญาระยะเวลา 2 ปีเดี๋ยวเราลองมาต่อรองค่าเหนื่อยกันดูนะครับค่าเหนื่อยปัจจุบันของลามอสอยู่ที่ 22,000 นะครับแต่ว่าเอเจนต์ฝั่งนั้นนะครับเขาบอกว่าอยากได้ 40,000 นะโอ้โห2เท่าเลยนะคุณเดี๋ยวก่อนนะครับต่อรองก่อนไม่ยอมครับเรายืนยันอยู่ที่ 20,000 ครับให้เท่าเดิมเลย ลองยื่นไปใหม่ครับฝั่งนู้นเขาบอกว่าจะเอา 40,000 น่ะจะทำไมอ่ะ โอ้ใจแข็งซะด้วยอ่ะทีนี้เอาไงครับเรา 40,000 เอาไหม แต่ดูท่าทางคงไม่ลดให้แล้วนะครับผมว่าเอาให้ไปเลย 40,000 เพราะว่า budget ให้ค่าตัวของเรามีเป็นล้านเลยนะครับโอเคก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกับที่เราไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตัวนะจริงๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ไปซื้อเด็กดาวรุ่งอะไรพวกนี้มานะที่ราคาถูกๆเพราะว่าถ้าเกิดเอาเด็กดาวรุ่งที่อายุ 16-17 นะครับคือมันยังใช้งานตอนนี้ไม่ได้นะมันต้องเอามาฝึกก่อนส่วนไอ้พวกเด็กดาวรุ่งที่เก่งๆนะครับค่าตัวมากกว่า 30 ล้านแน่นอนสุดท้ายมาลงเอยที่คนแก่นี่แหละ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเจรจาครั้งนี้ครับสำหรับดีลของลามอสก็ได้เกรด A ไปเลยพลังก็อยู่ที่ 80 นะครับ Good Squad Player นี่ครับดีลนี่คือได้เกรด A ครับเป็น Excellent ไปเลย โอ้โหรวดเร็วทันใจครับสั่งปุ๊บมาปั๊บนะครับเดินมาถึงหน้าออฟฟิศเลยนะไวจัดเลยเหมือนบ้านอยู่ในซอยเดียวกันนะ นี่อันนี้เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับไม่ซ้ำเดิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไอ้คนที่นั่งกินกาแฟมันหายไปคนหนึ่งโอเคเดี๋ยวพาลามอสไปตรวจสอบสภาพร่างกายกันก่อน โอ้โหดูรอยสักเต็มแขนเลยครับเนี่ย โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับที่เราเซ็นมาได้ฟรีลามอสครับ โอเคเอาละครับสำหรับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่ผมกำลังตามหาอยู่นั่นคือตำแหน่งปีกนั่นเองเพราะว่าตอนนี้นิสันมาร์ทของเรามันเจ็บไป2เดือนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมต้องหาใครมาแทนนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้เอดิงก้าอยู่มันก็โอเคแหละแต่อยากหาดูตัวอื่นด้วยครับแล้วสำหรับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเซ็นได้ฟรีเหมือนกับลามอสนั่นเองนั่นก็คือมังคีทยานนั่นเองใครบางคนเรียกมังคีทาเลียนก็แล้วแต่นะอายุ35ครับแต่พลังก็81ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับทีมจนๆนะฮะสำหรับการต่อรองครั้งนี้ครับเขาก็ขอเป็น crucial นะครับเป็นผู้เล่นระดับสำคัญนะแล้วก็สัญญานี้ก็ตกลงกันที่2ปีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูค่าเหนื่อยนะเพราะว่าค่าเหนื่อยตัวนี้ของมังคีทยานได้อยู่ที่ 70,000 นะครับฝั่งนั้นก็ยื่นมาก่อนเลยครับบอกว่าขอ 59,000 นะสำหรับค่าเซ็นสัญญาเนี่ยขออีก 400,000 นะครับแล้วถ้าทำประตูได้20ลูกเนี่ยขออีก2ล้านโอ้โหแต่เชื่อเหอะมันทำไม่ได้ถึง20ลูกหรอกอย่างนั้นเนี่ยผมขอต่อรองไปนะครับว่าขอสัก 50,000 แล้วกันขอ 400,000 ด้วยนะครับค่าเซ็นสัญญาเนี่ยฝั่งนั้นบอกเฮ้ยไม่ได้อย่างน้อยต้องได้ 590,000 แต่ว่าอีเซ็นสัญญา 400,000 นี่โอเค เอาดูแล้วท่าทางคงจะไม่ยอมนะครับก็เดี๋ยวโอเคตกลงไปตามนี้แล้วกันครับเพราะว่าเงิน budget เราก็มีเหลือเยอะอยู่นะครับโอเคจัดไป แล้วก็สำหรับนักเตะต่างๆที่ทุกคนแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมไปหาดูแล้วนะผมลองไป search ดูแล้วแต่คือไม่ได้เอามาตัดลงคลิปนะครับพอไป search ดูเห็นค่าตัวแต่ละคนนี่โอ้โหเยอะนะไม่ใช่เล่นๆนะครับแต่ละคนเนี่ย นี่ครับสำหรับมกิตยานนะครับค่าเซ็นสัญญาก็คือ$0นั่นเองสำหรับการดีลนี้ก็เป็น excellent deal เป็นดีลที่ยอดเยี่ยมนะครับเอาเกรด A ไปเลยสำหรับพลังอยู่ที่82ครับก็ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวกับลาลาน่านั่นเอง เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่10ชั่วโมงสุดท้ายนะครับกับการซื้อขายนะครับของรอบที่2เนี่ยใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อใครก็ต้องรีบซื้อนะครับซึ่งตอนนี้หลังจากที่ผมซื้อลามอสกับมาคิทยานไปแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยังไม่มาสักทีนะ หรือว่ามันจะมาหลังจบฤดูกาลก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปหาเสริมอีกคนดีกว่า นี่ครับหลังจากที่ผมไปไล่ดูมาแล้วนะครับ คนอื่นๆนี่ก็ซื้อไม่ได้นะครับจนเหลือคนนี้นี่แหละทิมเบอร์แล้วกันนะกองหลังฮอลแลนด์ครับตอนนี้อยู่ทีมอาร์เซนอลนะคิดว่าฝีมือก็น่าจะพอใช้ได้นะครับราคาค่าตัว 33.5 ล้านนี่ก็เรามีเงินพออยู่แล้วนะครับตอนนี้งบประมาณเรามีอยู่ประมาณ60นะครับนี่เป็นไง 33.5 นี่คือแบบดูถูกคนรวยอย่างเราไปครับเรายื่นให้35ล้านเลยครับโอ้โห35เอาไม่อยู่ครับฝั่งนู้นบอกขอ50ล้านนะเอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ตอนนี้คนรวยอย่างเราเหงื่อตกนิดหน่อยครับนิดหน่อยต่อรองใหม่ครับไม่ยอมครับอ่ะให้ 38.8 แล้วกันครึ่งทางครึ่งทางจากเมื่อกี้35ไม่เอาใช่ไหมเขาเอา50ยื่นเป็น38เป็นไงครึ่งทางป่ะเอาแล้วก็เอาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ขอ50นี่เพิ่มให้อีก3ล้านนี่เอาเลยเหรอโอ้โห ตกลงง่ายจังอะโอเค38ล้านก็สูงไหมก็นิดนึงนะครับสูงนิดนึงแต่เราไปตกลงค่าเหนื่อยกันต่อบางคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ทิมเบอร์นี่มาได้ไงมาอยู่ในรายชื่อได้ไงนะก็คือมันมีแมวมองในทีมนะครับมี scout ในทีมอ่ะมันแนะนำมาดูจากพลังแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ โอ้โหค่าตัวปัจจุบันสูงจ้า 90,000 เลยเหรอตอนนี้ตกลงนะครับเป็นผู้เล่นที่ important นะครับระดับสำคัญนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาทั้งหมด4ปีนะครับ โอเคจากค่าตัวปัจจุบันนะครับได้ 900,000 เอ้ย 92,000นะครับเดี๋ยวเราให้สักเท่าไหร่ดีเดี๋ยวเราตัดราคาลงมาเลยแล้วกันนะครับเอาไป 65,000 แล้วกันนี่เป็นไง ไปครับ submit offer โอ้ขอเป็น 73,000 นะครับต่อสัปดาห์แต่ว่าขอค่าเซ็นสัญญาด้วยนะ 670,000 แล้วก็ถ้าเกิดทำ clean sheet นะครับคือไม่ถูกยิงอ่ะเป็นเวลา10นัดขอเงินด้วยอีก 980,000 โอ้ถ้าจะไม่ถูกยิง10นัดนี่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับทีมเราครับเดี๋ยวเราต่อรองหน่อยครับต่อรองพอเป็นพิธีครับให้เหลือเลขกลมๆนะครับ 70,000 บาทต่ออีก 70,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ค่าเซ็นสัญญาเนี่ยขอเป็น 470,000 แล้วกันโอ้โหฝั่งนั้นบอกไม่ได้ครับขอเท่าเดิมเลยนะขอเท่าเดิมเลยยังยืนยันที่ 73,000 นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะไอ้ clean sheet อ่ะมันลดลงเหลือ5นัดนะครับดูเปอร์เซ็นต์ความตึงเครียดนะครับมุมบนขวานี่มาครึ่งหลอดแล้วนะ เอาโอเคเอาให้มันเถอะจัดไปครับ 73,000 ก็ 73,000 ทีมรวยๆอย่างเราครับซื้อตัวอย่างเดียวเรียบร้อยครับจัดไป หวังว่าซื้อตัวทิมเบอร์มานี่น่าจะได้มาเลยนะ ไม่ใช่มาแค่แอนิเมชันแต่ตัวไม่ได้มาในแผนในทีมเรานะครับ แบบลามอสกับมากิตยานเนี่ย เดี๋ยวนะเราซื้อตัวทิมเบอร์ไปแล้วทำไมเป็นมากิตยานเดินมาตรวจร่างกายเฉยเลย มาวิ่งเช็คสภาพความฟิตนะครับ แล้วไงเนี่ยทิมเบอร์เราจะมาไหมเนี่ยยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรเอามาคิตยานมาก่อนครับ วิ่งไปก่อน พอวิ่งเสร็จทุกคนนี่เดินลงมาก็ต้องเก๊กหน้าหล่อกันทุกคนนะแล้วโมดิกกับนอยเออร์มายืนดูอะไรเนี่ย อ๋อนี่เลยครับใส่เสื้อเบอร์22เดี๋ยวเราดูฉากมันใส่เสื้อเลยเดี๋ยวเบอร์เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนคอยดูนี่เป็นไงเป็น42บอกแล้วว่ามันเดี๋ยวมันเปลี่ยนโอ้มันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ทาง EA ช่วยไปแก้ด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้เป็นมากิทยานแต่ตอนผลสรุปกลายเป็นทิมเบอร์เฉยเลยโอ้โห งงแล้วตอนนี้ฝากทีม EA ไปแก้ด้วยนะครับโอ้โหบั๊กหลายตัวแล้วมาดูเกรดกันครับซื้อ38ล้านก็ยังได้เกรด A อ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ สำหรับพลังก็อยู่ที่80นะครับเอาละเรียบร้อยครับไปกันต่อ1ชั่วโมงสุดท้ายครับแล้วก็เวลาก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่มาดูผู้เล่นในตอนนี้นะครับทั้งหมดที่เรามีก็ยังดีที่ทิมเบอร์มานะแต่ว่าลามอสกับมังคีทยานมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปแข่งศึกพรีเมียร์ลีกกันต่อดีกว่าครับสำหรับนัดถัดไปเนี่ยเราต้องเจอกับสเปอร์ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนเพราะว่ามาร์ชนะครับบาดเจ็บแล้วตอนนี้มาคีทยานก็ยังไม่มาครับเดี๋ยวผมคงต้องเอาเอดิงก้ามาเล่นแทนก่อน
All eyes on Luka Modric.
เอาละตอนนี้ทุกคนก็กำลัง ลงวอร์มในสนามนะครับ
He faces his old club live next on EA TV.
ลูก้าโมดิก อายุ 38 แล้วครับแต่ก็ยังเจ๋งอยู่
Welcome.
ไปครับเดี๋ยวเคลียร์ลูกกัน
It's a bit of a sad, rainy night, but highly it was never going to be easy, and in the event, a draw last time out against Crystal Palace.
เลย แจ็ค สันส่งให้ทิมเบอร์จ่ายขึ้นหน้าต่อให้เอดิง กาเอดิงกาชิงต่อให้กอ ส กอสทะลุช่อง ไปอันซูฟาติฟา
What do you expect this time around?
ติเลี้ยงทะลุ
Oh, Derek, big moment here.
ไปแล้วก็ยิงลูกนี้ไปครับโอ้โห ออกนำเร็วเลยครับเพิ่งนาทีที่16เท่านั้นเองนะยิงเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวครับเดี๋ยว ดูภาพช้าอีก
Well, here you can see what a good goal this is.
ครั้งหนึ่งจ่ายมาแล้วโอ้ โหกองหลัง
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
ไม่เข้าประกบ นะครับ ก็เลย เป็นช่องตรงนั้นแล้ว ก็เลือกมุมยิงได้เลยครับ
That's a great strike.
เบอร์31ครับอันซูฟาติออกนำแล้ว 1-0 ส่ง
One.
มินครับเลี้ยง จี้เข้ามาครับตัดเข้าเส้นมาแล้วก็ยิง
Cuts in from the wing.
เลยลูกนี้ติดเซฟนะฮะโอ้
And that, a piece of goalkeeping you're going to see.
โห
Fans know that they have to sell their best players at some point, and they fully understand why they move on.
แต่ออกข้าง ไปครับมิโตมะครับ เลี้ยงไปสุดซอยครับสุด ซอยจ่ายกลับหลังมา ก่อนเอสตูเปียน
That's why they're giving him such a great reception.
ส่งคืนไปที่อันซูฟาติ
He was a wonderful product of their youth system.
ตัดเข้ากลางลูกนี้ส่งต่อมาที่โมดิกครับจ่ายให้
Can he finish this?
แจ็ค สันยิงลูกนี้เลยครับโอ้โหยิง
And a goal it is. They lead by two now.
แรงจริงครับลูกนี้
Fully deserved.
เอาแล้วครับออกนำสเปอร์แล้ว2-0นะฮะ อันนี้คือการร่วมมือกันระหว่างกองกลางแล้วก็กองหน้าที่เรา ซื้อมาใหม่นะครับทั้งโมดิกแล้วก็แจ็ค
Well, just look how he holds off the defender.
สันเลย
He keeps his balance and he still hits the target.
ออกนำ 2ลูกก็น่าจะสบายนะครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่งจะนาทีที่26เท่านั้นเอง2-0
What a good goal that is.
ซงฮุงมินกระชากไปครับจะพยายามจะผ่านแต่ก็ไม่ไหวครับกลับ
Son.
หลังไปก่อนบอลอยู่ที่อุโดกิแหวกไปครับแหวกไปครับสุดซอยสุดเส้นครับสุดเส้นแล้ว
Not forcing the issue. Great composure.
เปิด ตัดเข้ามาแล้วยิงโล่งๆเลยครับจ่อๆเลยครับ
Now this could really lift spirits. A goal as they
โอ้โห จากคนนี้ครับริชาร์ลิสันนั่นเองโอ้โหโดนใกล้ขนาดนี้นอยเออร์ก็บอกว่าไม่ไหวเหมือนกันละเพื่อนนะครับลูกวิ่งไปเก็บ ลูกมาเตะต่อเลยครับ
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
หลังจากไล่ จี้มา 2-1 แล้ว ดูเลี้ยงแหวกเข้ามาลูกนี้นะครับโอ้โห
And it makes the striker's job so easy.
speed เขาเร็ว
All he has to do is make the right connection.
มากเลยครับไต่ตามมาแล้วครับ 2-1 ลูกเตะมุมครับโมดิกจะเป็นคนเปิด
It's a lovely goal. And in by Luka Modric.
โยนมาลูกนี้แล้วยิงเลยโอ้โหยิงธรรมดาไม่ได้ต้องตีลังกายิง
Penalty in the opinion of the referee. And this is seriously getting away from them.
เอา จานโอ้โห โอเคเลยครับอย่างนี้ได้จุดโทษเฉยเลยครับไม่รู้ ฟาวอะไรเหมือนกันนะ
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
แต่จริงๆไอ้คน ฟาวมันควรที่จะเป็นไอ้คนที่มันตีลังกาแล้วยก
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes,
ขาสูงมากกว่านะครับ เล่นท่ายากจนได้จุดโทษครับเดี๋ยวเรามาดูครับลูกนี้ว่าจะเป็นยังไงแล้วคนที่จะยิงนะครับคนนั้นก็คืออันซูฟาตีนั่นเองมายืน
yellow card no.
รออยู่แล้วนะครับ
Is it going to be 3-1?
วิ่งมาครับยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห ไปได้เตะมุมครับลูก นี้เลนสันเมนิสันล็อกมาทีนึงครับจ่ายต่อส่งจ่ายต่อเร็วครับแล้วก็ยิงลูกนี้
It's a short one. And a fine stop.
เข้าไปโอ้โหติดเซฟครับเอาอีกแล้วครับเซฟอีกแล้วครับนอยเออร์โอ้โหนี่เอา
Corner again. Well, it's been a while, but these fans are now coming to life.
ตามตรงถ้าไม่ ได้นอยเออ ร์นะโดนไปหลายลูกแหละ
Can they equalise here?
นี่เป็น hyper motion ของผู้รักษาประตูนะครับถ้าเกิดเซฟได้ดีๆเนี่ย เตะมุมครับ
Elects to go short.
เลนสันโอ้โหนี่มันสูตรเดิมครับเมนิสันแต่รอบนี้มาเองครับเลี้ยงจีเข้ามาลูกนี้ครับแตะต่อให้วันเดอร์เวนยิงลูกนี้ติดบล็อกมาที่เมดิสันอยู่ส่งให้กูลูเซฟกี้
This looks promising. Oh, this looks useful. Reading it well.
แล้วยิงไปครับโอ้โหติดเซฟอีก
Chance here. Strong glove on the ball.
แล้วครับนอยเออร์
Player and fair value for him, I think.
มันอยู่ที่ กอส ครับลำเลียงบอลขึ้นมาซูฟาติครับจ่ายออกขวาให้เอ็งก้าครับเลี้ยงมาตบขึ้นหน้าไปครับลูกนี้โอ้โหแต่ไกลไปครับแจ็คสันเก็บบอลได้
Could be threatening. This looks promising.
แจ็คสันเลี้ยงบอลเข้ามาจ่ายเข้ากลางลูกนี้เอดิงกายิงเข้าไปครับโอ้โห
Real chance. They've added to their lead.
จอหน้าโกอีกแล้ว
Much needed security.
เรียบร้อยครับออกนำนะ3-1
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
นี่ครับภาพ ช้าโอ้โหบอลเกือบ ออกแต่แจ็คสันไปเก็บมาทันนะครับแล้วก็เลี้ยงเข้า
And the movement is good, making for a comfortable finish.
มาจ่ายเข้าโล่งๆตรง กลางตรงนั้นครับ
It's a really great goal.
ก็ตอน นี้ออกนำนะ3-1
Kulusevski.
บอลมาที่ริชาร์ดสันจ่ายลูกนี้ครับแมดิสันจ่ายต่อ ซองฮงมินยิงโล่งๆอีกแล้วครับโอ้โห
Can he get one back? He's given his team a real opportunity, and momentum is with them.
หลายคนประกบนะโอ้ย เลือกยิงเลยครับมุม นี้ รีบเก็บบอลมาเลยครับเอาแล้วครับ ไล่ตามแล้ว3-2 นะโอ้โหอุตส่าห์
Well, let's look at this again.
ทิ้งห่างนะครับ
And what a 1-2 it is to unlock the defence.
ก็ยังตามมาจนได้นะ
And what a clinical finish this is.
ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ
Hit with such power by Son, not much chance for the keeper there.
จ่ายมา เราไม่มีคนตามประกบด้วยนะครับ 2-3 จ่ายมาที่คุลู
Nervy finish.
เซฟกี้มองหาเพื่อนลูกนี้ครับจ่ายต่อซอง
They just need to hold on here.
มินหาเหลี่ยมลูกนี้แล้วก็ยิงไป
Might work out.
ครับติดเซฟหน่อยเอ้ย
My goodness, that save. James Maddison.
สเปอร์น่าจะได้บุกครั้งสุดท้ายครับส่งมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับไม่ทันนะครับโอ้โห
And there it is, the final whistle.
เกือบตาย
Reasons to be cheerful for fans of the Seagulls around the world.
ไบรตันชนะไปได้ฉิว เฉียดนะครับ
What did you make of it?
3-2 นั่นเองโอ้ โหนึกว่าจะโดนตีเสมอ
Well, Derek, it was a tight game.
นะครับเพราะว่าช่วงท้ายเกมนี่
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about.
กระหน่ำสุดเลย โอเคแล้วครับต่อไปเราไปที่ศึกยูโรปาลีกกันบ้างนะเจอกับ PSV นี่มาแล้วครับ ศึกยูโรปาลีกนะครับโอ้
This is it, a can't-miss game and a backdrop to match what is a special occasion.
โหเปิดตัวอย่าง อลังการเลยที เดียว ครับทุกคนก็ต่างเดินลงใน สนามนะครับ
The fans had this one circled on their calendars long ago, and now it's a matter of who will dominate on the pitch.
สำหรับวันนี้ครับไบรตันจะเจอกับ PSV Eindhoven จริงๆฉากก็ฉากเดิมนั่นแหละนะมาเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
Top players, big characters on the big stage, a highly exciting prospect.
สำหรับทางไบร ตันนะครับวันนี้ก็จะอยู่ในชุดสีฟ้านะครับแล้วก็ส่วน PSV เนี่ยก็ จะอยู่ในชุดสี
We'll have the action on EA TV.
แดง เอ๊ะมันสีแดงหรือสีส้มเนี่ยสายตาก็ย่ำแย่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไบรตันเตะบอลยุโรปแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เอาละพร้อมแล้วก็
Welcome on a wet night for all.
ไปเคลียร์ลูกกันเลย
Should we expect to see from him in this game, Stuart?
จ่ายออกซ้ายครับมาที่แหล่ง จิ้มยาว ไปครับเดยองครับ
Well, his recent form speaks for itself.
เดยองลูกนี้เหลี่ยมแล้วซัดไปเลยครับ
3 goals in the last 3 games, and he's playing with great confidence at the moment.
นอย เออร์บอกสบาย ส่งบอลมาที่แจ็คสัน แจ็คสันครับต่อไปโมดิก
Modric.
โมดิกส่งให้ฟาติ
Ansu Fati.
ฟาติครับจิ้มต่อให้แจ็ค สันแจ็คสันยิงเลยโอ้โห
Can he finish?
ไม่ จับบอลครับโอ้โหได้บอลมาแล้วก็ซัดตุ้มเดียวเลยครับแถมคมอีก ต่างหากนะเอาแล้วครับ
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
ออกนำแล้วดู ภาพช้าครับ จ่าย บอลมาลูกนี้ไม่จับบอลด้วยครับ
And then what a strike. That's it with such ferocity.
ง้างขารอมา ตั้งแต่บ้านเลยครับบอลไหล
Certainly no stopping that.
มาก็ตุ้มเลย
That's a great goal.
เอาแล้วครับออกนำแล้วครับ1-0 PSV ได้เตะมุมครับเล่นสั้นอีกแล้ว
And the short option preferred.
ครับโอ้โหเปิดไปบอลติดครับแต่ ว่าก็ยังเก็บ
Superb block on the back of the ball from the flank.
บอลได้อยู่ลูกนี้ จ่ายเข้ากลางมาโลซาโนยิงเลยครับแล้วก็เข้าด้วยโอ้โห
Thrilling stuff here.
เอาแล้วครับตีเสมอได้ครับ1-1นี่ ครับ
Well, here's the replay.
จ่ายครั้งแรก แล้วบอลติดนะ
He's done well to get his head up, pick out a teammate, and from there, he never looked like missing.
แต่ยังกระชอกไปเข้าทาง PSV อยู่เช่นเคยครับ ส่ง มาแล้วก็ นี่ครับคนนี้ทำหน้าที่รับสังหารครับโลซาโน
That's a lovely goal.
ตีเสมอครับ1-1เดยอง
And return to De Jong.
โยนมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โห
Well, diving magnificently to make sure he got there.
ยิงท่ายากอีกแล้วแ ต่นอยเออร์ก็เซฟได้ครับ
A chance, and back with Gross.
บอลอยู่ที่กอส ครับหาเหลี่ยมจะส่งให้เพื่อนก็ไม่มีมุมนะครับ
And the whistle is that of the referee, signalling an end to this very entertaining contest.
โอเคแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับนัด นี้ทำอะไร กันไม่ได้ครับระหว่าง PSV กับไบรตันเนี่ยเสมอกันไป 1-1เอาล่ะครับตอนนี้ต้องมาเจอกับทีมนี้อีกแล้วนะครับสเปอร์นะครับแต่ว่ารอบนี้เจอกันในศึก
A scoring draw when all is...
FA ครับ
Everyone on tenterhooks, and you can understand why.
นี่ครับ ศึก FA ครับนะครับ เตรียมลงสนามนะครับตอนนี้เจอกับส
Only 4 teams left in the fight for this season's FA Cup.
เปอร์อีกแล้วครับที่เรา เจอเมื่อกี้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นพรีเมียร์ลีก
Who will prevail in this semi-final?
นะครับสำหรับนัดนี้ต้องมาเจอใน FA ครับอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทางสเปอร์นี่จะล้างแค้น เราได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะถูก
Stay with us for all the action coming up next on EA TV.
เราย้ำแค้นกัน แน่ เอาละครับมาเคลียร์ ลูกกันเลย
Well, whether it's a beautiful day or a rainy... He's playing with great confidence at the moment.
โอ้โดนลุมนะ ครับจ่ายออกที่ซองมิ
3 goals in the last 3 games.
นครับลูกนี้เลี้ยงจี้ เข้ามา
He looks a real threat whenever he gets the ball, and I'm sure he'll add to that tally today.
ไป ไม่ได้ครับส่งต่อ ออกซ้ายมันลูสิก เลี้ยงเข้ามาครับจ่ายให้ซองมินสองลูกนี้ยิงเข้าไปเลยครับโอ้
The keeper really reacted brilliantly.
นอยเออร์ก็ไวอีกเช่นเคยนะครับ ซองบอกว่าเบื่อแล้ว
Well, from that sort of range, it's a great save, I have to say.
นอยเออร์ จะเซฟไปไหนนะเอาครับแต่ทางสเปอร์ก็ยังได้เตะมุมอยู่ เมสันจะเป็นคนเตะมุมลูกนี้ครับเปิดเข้ามา ครับ
And over comes the corner.
ซองฮงมินโม งไปติดเซฟ
And the ball is loose.
มิลเนอร์ครับมิลเนอร์ส่งต่อให้มิตุมะครับส่งไปไกลครับเอสตูเบียนโอ้โหแล้วตอกส้นส่งลูกนี้ให้แจ็คสันครับแจ็ค
Pervis Estupiñán.
สันจ่ายต่อเอตูเบียนโล่งๆลูกนี้ไม่ยิงครับส่งต่อให้โมดิกแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โห
And playing it through.
เอาเน้นๆเนียนๆเลยจริงครับลูกนี้ยิงเองได้แต่ไม่ยิงนะครับ
But it could be telling.
นี่ครับดูจากภาพช้านี่ vision เขาดีมากเลย
Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the goal.
นะรู้ว่ามี คนเติมมาด้วย
And the finish is just as good.
เรียบร้อย ครับออกนำแล้วครับ 1-0
That's an excellent goal. Way.
ริชาร์ลิสัน โอ้โห นี่ครับเอาหลังบังบอลครับเอาหลังบังบอลไว้ครับแล้วก็ดันทุลังต่อมาจนได้ครับสองลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปครับเอาแล้วครับตามตีเสมอให้สเปอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ1-1โอ้นี้เพิ่งเริ่มครึ่งหลังมาไม่นานนะครับก็ถูกตีเสมอเป็นที่ เรียบร้อย
Well, here it is, 1v1 against the
ลูกนี้ก็ ถือว่าริชาร์ลิสัน ทำได้ดีนะ ครับโอ้โหรอจังหวะจนกว่าจะโล่งๆแล้วค่อยส่งให้นะ แมดิสันจ่ายกลับมาริชาร์สัน ยึกยักยึกยักครับแล้วก็หลุดไปเองครับลูกนี้โล่งๆจ่อๆดวลกันตัวต่อตัวก็ยังไม่
He's in behind. And the keeper's technical skills there for all to see.
เข้าอีกโอ้ โห ลัมตีส่งกลับที่เวลแมนโยนไปลูกนี้ก็ไม่ดีครับกองหลังตัดบอลได้เอ้า
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
ส่งบอลเสียครับเฟอร์สันตัด บอลได้ส่งไปที่ลั
Well, what can they do to stop him running at them?
มตี จ่ายกลับที่เวลแมนเวลแมนส่งให้เฟอร์กูสัน เฟอร์กูสันครับเอาโหแล้วชิปให้ลูกนี้ด้วยแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหเน้นๆเลยครับโอ้ไม่จ่ายแบบธรรมดาเนี่ยไม่จ่ายแบบจิ้มทะลุไปครับจ่ายแบบชิปบอลให้ข้ามกองหลังนะโอ้โหจะเหนือไปไหนเนี่ยนี่ครับดูภาพช้าพอชิปบอลให้แล้ว ก็โอ้
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball play.
ซัดเน้นๆเลยครับ โรเมโล แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้สำหรับในศึก FA ครับนะครับทางไบรตันก็มาย้ำแค้นครับเฉือนชนะได้ครับแบบหวุดหวิดนะ 2-1
They'll certainly know they've been in the match today, but these are the sort of games you have to get through if you want to win.
เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อไปครับ ว่าจะผ่าน เข้าไปถึงรอบที่ เท่าไหร่ โอเคเอาละครับสำหรับในวันนี้ครับก็มาถึงช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะก็คงใกล้จะจบฤดูกาลแล้วแหละแต่เรามาติดตามกันนะครับว่าจะไปจบที่อันดับที่เท่าไหร่กันนะครับโอ้นี่แข่ง FA ครับชนะเมื่อกี้ได้เงินรางวัลด้วยนะโอเคเอาละครับแล้วมาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ